สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการเลียบพระนครกับมทรพระนคร รายการเลียบพระนครดำเนินรายการโดยธนพันธ์บุญยรัตน์จริน คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ รายการเลียบพระนครวันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวต่อจากคราวก่อนนะคะ ผู้จัดได้นำเสนอเรื่องราวของ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก สิ้นสุด ระบอบ ถนอมกิติขจร เราได้ยินชื่อ จอมพลถนอมกิติขจร ตั้งแต่สมัยเราเด็กๆนะคะ ท่านเป็นอดีต นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ซึ่ง ขึ้น รั้งตำแหน่งนายกรัฐมนตรียาวนานนะคะ ถือว่า เอ่อเป็นอันดับสองนะคะรองจาก จอมพลป.พิบูลสงคราม เพราะว่าจอมพลป.พิบูลสงครามนั้น ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรียาวนานที่สุดนะคะ รวม สิบห้า ปี ถนอมกิติขจรนั้นเป็นนายก สิบเอ็ด ปี อันดับสามก็คงจะต้องยกให้ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ รวม เก้า ปี สาม เดือน ส่วนอันดับสี่นะคะเบียด ท่านท่านประยุทธ์จันทร์โอชานั้นเบียดแซง พลเอกเปรมติณสูลานนท์ นิดเดียวนะคะพลเอกเปรมนั้น เป็นนายกรัฐมนตรีประมาณแปด แปดปีห้าเดือน นะคะไล่ๆกับลุงตู่เลย ส่วนอันดับที่ห้านะคะ ก็คือพันเอกพญาพหลพลพยุหเสนา ก็ผู้ที่สถาปนาระบอบประชาธิปไตยผู้นำการ เปลี่ยนแปลงการปกครองคณะราษฎรนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรียาวนานประมาณ ห้า ปี สาม เดือน ส่วนอันดับหก นะคะก็คือจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ก็ สี่ ปี สิบ เดือน อันนี้ก็เป็น ลำดับผู้ที่ขึ้นมาเป็นนายกนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยยาวนานที่สุดนะคะ จอมพลถนอมกิติขจรนั้นก็ เราก็รู้จักกันดีทราบกันดีว่า มี ประเด็นในเรื่องของ เหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา จุดตั้งต้นสารตั้งต้นก็คงมาจากเมื่อช่วงที่ จอมพลถนอมนั้นขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีและพยายามที่จะ จริงๆแล้วสมญานามของพลเอกถนอมจอมพลถนอมนั้นก็คือเป็นนายกรัฐมนตรีส้มหล่นนะคะ สาเหตุที่ว่าส้มหล่นเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่าความวุ่นวายในช่วงเวลาที่จอมพลสฤษดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ย มัน ภายหลังช่วงท้ายๆจอมพลสฤษดิ์นั้นท่านป่วยนะคะ ป่วย ก่อนที่ถึงจะถึงอสัญกรรมเนี่ย มันก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นภายใน รัฐบาลภายในผู้นำประเทศในช่วงนั้น โดยเฉพาะพวกกลุ่มนายทหาร เพราะว่ามันมีการต่อรองจากนายทหารชั้นนำแล้วก็สมาชิกในการจัดตั้งพรรคสหประชาไทย เพื่อที่จะให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ถนอมตอนนั้นเนี่ย มีประสบการณ์เต็มเปี่ยมนะจากยุคสมัยที่เป็นนายกรัฐมนตรีส้มหล่นแล้วก็ ต้องมาต่อรองกับพรรคชาติสังคมเมื่อปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหนึ่ง ครั้งนั้นถนอมต้องเป็นนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดของสฤษดิ์ ถูกควบคุมดำเนินงานแล้วก็การตัดสินใจทุกฝีก้าวด้วยคำสั่งทางไกลจากสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ เพราะว่าจอมพลสฤษดิ์นั้นเดินทางไปรักษาตัวอยู่ที่อเมริกาแล้วก็อังกฤษนะคะ นั้น การสั่งการทั้งหมดเนี่ยก็จะมาจากจอมพลสฤษดิ์ที่อยู่ที่อเมริกาแต่ว่าถนอมนั้นก็เหมือนเป็นหุ่นเชิดอยู่ที่ประเทศไทยรักษารักษาการนายกรัฐมนตรีช่วงเวลานั้นอยู่ ครั้งนั้นเนี่ย ถนอมเป็นผู้นำทางการเมืองที่ มีอำนาจตัดสินใจด้วยตัวเองน้อยมากแต่ว่าพอ ภายหลังที่จอมพลสฤษดิ์ อสัญกรรมแล้วนะคะเสียชีวิตลงแล้วเนี่ย ก็ ถนอมก็มี ฉายแสงของตัวเองขึ้นมาทันที เพราะว่าเคยรักษาการนายกรัฐมนตรีมาแล้วเป็นตัวแทนจอมพลจอมพลสฤษดิ์มาแล้ว ถนอมต้องเผชิญกับปัญหาความกดดันที่มาพร้อมกับ การเมืองที่ ช่วงหลังๆ การเมืองยุคเผด็จการเนี่ยนายกรัฐมนตรียุคเผด็จการมันหมดไปแล้วพอยุคประชาธิปไตยเข้ามา สหรัฐอเมริกาเข้ามา ถือหางถนอมนะคะ ตั้งจริงๆสหรัฐอเมริกาเข้ามาตั้งแต่ยุคจอมพลสฤษดิ์แล้วล่ะแต่ว่ามามีบทบาทสำคัญแล้วก็เด่นชัดมากขึ้นในยุคของถนอม กิติขจรเพราะว่าเกิดสงครามเวียดนาม นะคะในประเทศเวียดนาม ในลาวในเขมรเป็นลำดับสงครามเวียดนามนั้นถือเป็นสงครามที่ยืดเยื้อเรื้อรังแล้วก็อเมริกาก็ต้องการฐานทัพ ในประเทศไทย เป็นฐานทัพสำคัญนะคะก็สายสัมพันธ์ที่ไทยช่วงนั้นนี่ก็เปิดอ้าแขนรับอเมริกาอย่างเต็มที่ แต่มันก็เลยถือ ทำให้ เกิดความขัดแย้งกันในประเทศนะนักศึกษา ไม่เห็นด้วยกับการที่เรารับอ้าแขนรับอเมริกาเข้ามา แต่รัฐบาลนั้นเต็มอกเต็มใจมากๆเพราะว่า มีเม็ดเงินลงทุนเม็ดเงินช่วยเหลือ ด้านกองทัพเนี่ยจากอเมริกามากมายมหาศาลในช่วงนั้นนะคะ ที่เราเรียกว่ายุค จี ไอ ความกดดันที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาของถนอมนั้นก็ มา มากมายหลายประการ ประการประการแรกเนี่ย ประการแรกก็เกิดจากพรรคการเมืองแล้วก็สภาผู้แทนราษฎรในเวลานั้นซึ่งเป็นเกมที่มีความขัดแย้งกันเองภายในสภาผู้แทนราษฎรนะคะและพรรคการเมืองต่างๆที่ การ ขัดแย้งกับขัดแย้งกับตัว นายกรัฐมนตรีซึ่ง ชอบใช้อำนาจเผด็จการแบบทหาร ถนอมไม่อาจสั่งซ้ายหันขวา ได้ตามใจตนเองเหมือนสั่งทหารในกองทัพ โดยเฉพาะการปรากฏตัวของพรรคประชาธิปัตย์ในช่วงเวลานั้น ในฐานะพรรคฝ่ายค้าน ที่สำคัญในสภาผู้แทนราษฎรหลังการเลือกตั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เราทราบกันดีว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นมีอายุยาวนาน มีประสบการณ์ในการเมืองของไทยเหล่านั้น ทุกยุคทุกสมัยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นเริ่มต้นจาก เริ่มต้นก่อนจะมาเปลี่ยนชื่อเป็นประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยเป็นพรรคการเมืองภายใต้การนำของท่าน หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะคะก็ถือว่าเป็น พรรคการเมืองที่มี ประวัติศาสตร์ยาวนาน ก็เป็นพรรคที่เป็นฝ่ายค้านด้วยในช่วงเวลานั้น ก็ถือว่า ค้านเต็มที่นะคะปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เนี่ยพรรคฝ่ายค้านที่มีประชาธิปัตย์เป็นพรรคประชาธิปัตย์เป็นแกนนำเนี่ย ก็ค้านอำนาจเผด็จการของจอมพลถนอมอย่างเต็มที่ ประการที่สองเสรีภาพของสื่อมวลชน นี่เรารู้อยู่แล้วว่าสื่อเนี่ยมีอิทธิพลมาทุกยุคทุกสมัยนะคะ โดยเฉพาะสื่อในช่วงเวลานั้นเนี่ย สื่อที่มีบทบาทมากที่สุดก็คือสื่อหนังสือพิมพ์เสรีภาพของสื่อหนังสือพิมพ์มีมากขึ้นแม้ว่าจะอยู่ภายใต้ข้อจำกัดด้านกฎหมาย ความมั่นคงและก็กฎหมาย เอ่อ เรื่องของกฎหมายที่มีการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ ช่วงเวลานั้นเนี่ยจะมีกฎหมายสองตัวนี้แหละที่มีบทบาทสำคัญแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอำนาจเป็นดาบที่อยู่ในมือของฝ่ายรัฐบาล ทำให้ถนอมเนี่ยมักจะถูกสสตั้งคำถามนะคะ ที่เสียดแทงต่อข้ออ้างเรื่องของความมั่นคงของชาติ ทั้งการซื้ออาวุธของกองทัพ งบราชการลับและการเข้าร่วมทำสงครามเวียดนาม ซึ่งหลายปีที่ผ่านมาเป็นข่าวที่ถูกจำกัดและก็ปกปิดอย่างมาก ประชาชนรับรู้ข้อมูลจากทางรัฐบาลเท่าที่รัฐบาลจะแถลงให้ทราบเท่านั้น ประการที่สามเนี่ย ความกดดันของถนอมเกิดจากปัจจัยภายนอกนะคะเรื่องของสหรัฐอเมริกากับนโยบายยุติสงครามเวียดนาม แล้วก็ผู้นำสหรัฐเองก็จับมือสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้นำคอมมิวนิสต์จีนแดง ในเวลาต่อมา จึงกลายเป็นประเด็นที่ช็อกโลกมากๆกับฝ่ายทหารไทยซึ่งช็อกมากตอนนั้นนะคะเพราะว่าสิ่งที่ถนอมกังวลเป็นอันดับต้นๆคือเงินช่วยเหลือ จากสหรัฐอเมริกา ทั้งด้านการทหารและเศรษฐกิจ ก็จะหดหายไปทันทีถ้า สหรัฐอเมริกากับจีนแดงจีนคอมมิวนิสต์เนี่ยจับมือกันแล้วก็สงบยุติสงครามได้ เ, เงินเหล่านี้เม็ดเงินเหล่านี้นะคะงบประมาณเหล่านี้เนี่ย เงินช่วยเหลือจากอเมริกาก็จะหายไปทันที ด้านหนึ่งถนอมก็พยายามที่จะปรับนโยบายเข้าหาจีนคอมมิวนิสต์ แต่ก็ อีกด้านหนึ่งถนอมเองก็ยังใช้ยาแรงในการที่ปราบปรามคอมมิวนิสต์ในประเทศไทยให้สิ้นซาก เพราะว่าเป็นการมันเป็นประเด็นความมั่นคงของรัฐบาลทหาร ใช้เป็นข้ออ้างเพื่อจะดำรงไว้ซึ่งอำนาจทาง รัฐทหารตลอดไป อันนี้เป็นสามประเด็นหลักๆที่ทำให้ถนอมนั้น เอ่ออยู่ในฐานะที่อยู่ภายใต้ความกดดันนะคะ เอ่อแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ปัจจัยสำคัญที่สุดที่ทำให้ถนอมต้องหันกลับไปกระชับอำนาจแบบเบ็ดเสร็จด้วยการรัฐประหารตัวเองปลายปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ คือการเมืองเรื่องเกษียณอายุราชการของตนแล้วก็ประภาสจารุเสถียร คือช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ถึงเวลาที่ถนอมจะต้อง เกษียณอายุราชการแล้วนะคะมันก็เลยเป็นประเด็นทางการเมืองเกิดขึ้นการที่นายกรัฐมนตรีแบบเผด็จการทหารในช่วงสองปีท้ายเนี่ย มันมีลักษณะแตกต่างจากช่วงแรก กล่าวคือก็ถ้าจะพูดไปนี่ก็คือว่า ช่วงท้ายของถนอมเนี่ยต้องประนีประนอมกับผู้นำฝ่ายทหารเรือฝ่ายทหารอากาศเอาไว้มากๆเพื่อจะให้เข้ามาเป็นมีส่วนเป็นแกนนำของคณะรัฐประหาร เพราะถ้าไม่ดึงทหารเรือกับทหารอากาศเข้ามาเนี่ย ทหารบกเอง แค่กองทัพเดียวนี่ก็ถือเป็นเรื่องค่อนข้างเสี่ยงแล้วก็ค่อนข้างยากมากนะคะที่จะทำการ รัฐประหารซึ่งเป็นการรัฐประหารตัวเองนะคะ ดังนั้นเนี่ย เมื่อเมื่อพยายามที่จะไปหว่านล้อมแล้วก็ไปดึงเอากองทัพเรือแล้วก็กองทัพอากาศเข้ามามีส่วนในการทำเป็นคณะรัฐประหารด้วยเนี่ย มันก็แน่นอนว่าต้องมีการแบ่งปันตำแหน่งทางการเมืองให้กับผู้นำของสองเหล่าทัพนี้ด้วย ส่วนฝ่ายตำรวจนั้นเนี่ยวิธีการ ตลอดมาก็คือการส่งนายทหารที่ไว้วางใจให้ไปเป็นอธิบดีกรมตำรวจ หรือว่าไม่งั้นก็ให้ผู้นำ รัฐทหารเนี่ยเข้าไปดำรงตำแหน่งนี้ซะเองเช่นสฤษดิ์ และก็ประภาสก็เคยดำรงตำแหน่งนะคะที่จะเป็น ผู้บัญชาการ ของฝ่าย ตำรวจนะคะ อธิบดีสัญญายุคนั้นเราเรียกว่าอธิบดีกรมตำรวจ เอ่อเพราะว่าตำรวจเนี่ย มีกองกำลังขนาดใหญ่เข้าถึงประชาชนทุกชุมชนแล้วก็มีฐานเศรษฐกิจใต้ดินขนาดใหญ่ด้วยนะคะเราก็รู้อยู่ว่าตำรวจนั้นนอกจาก ทำอาชีพที่เป็นตำรวจแล้วก็ อาชีพใต้ดินหรืออาชีพลับๆก็ ไปทำเกี่ยวกับซ่องโจซ่องโสเภณี บ่อนการพนันนะคะแล้วก็ขนขนของหนีภาษีอะไรต่างๆอีกเยอะแยะหลายอย่างที่ ใต้ดินธุรกิจใต้ดินขนาดใหญ่ซึ่งตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้อง ส่วนข้าราชการพลเรือนเนี่ย แล้วก็ศาลเนี่ยถือว่าเป็นผู้ช่วยด้านเทคนิคต่างๆ ช่วยฝ่ายรัฐบาลของถนอมเวลานั้น รวมทั้งช่วยสร้างความชอบธรรมให้ในด้านกฎหมายหรือในทางกฎหมายด้วย สร้างคำอธิบายต่อคำสั่งและการกระทำของผู้นำทหาร ให้ไม่ว่าจะเป็นการตรรกะเหตุผลหรือไม่ก็ตามฝ่ายศาลและก็ฝ่ายพลเรือนนั้นก็จะพยายาม พูดให้มันสอดคล้องสอดรับสนับสนุนแล้วก็เข้าทางรัฐบาลนะพูดกันง่ายๆนะคะ เข้าเข้ากับรัฐบาลพยายามหาเหตุผลมารองรับ ไม่ว่าจะเป็นการ ทางด้านกฎหมายหรือว่าการสร้างวาทกรรมสร้างคำอธิบายต่างๆให้มันช่วยสนับสนุนฝ่ายรัฐรัฐทหาร นะรัฐบาลที่มาจาก การเป็นทหารนั่นเอง ทหารไม่ว่าจะ ตรรกะมีเหตุผลหรือไม่มีเหตุผลก็ตามเนี่ยลักษณะการรัฐประหารที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ก็คือต้องมีห้าผู้นำเหล่าทัพ มานั่งรวมกันเพื่อแสดงความเป็นหนึ่งเดียว แถลงการนะเปิดโทรทัศน์มานั่งแถลงการร่วมกัน ได้แก่ผบสสก็คือผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผบทบ นะทัพบกผบทรทัพเรือผบทอทัพอากาศแล้วก็อตรก็คืออธิบดีกรมตำรวจ ตอนนั้นปัจจุบันนี้เราเรียกว่าตำแหน่งผบตรนะคะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในกลุ่มผู้นำก็คือผบทบ ผู้บัญชาการทหารบกนั่นเอง แม้ว่าจะเป็นสอง สองปีท้ายของถนอมเนี่ย ถนอมก็สามารถที่จะอยู่ในอำนาจจนกระทั่งถึงคณะปฏิวัติ นานถึงสิบสามเดือน ปีนิดๆนะคะอย่างไม่เคยมีคณะรัฐประหารใดก่อนหน้าหรือหลังจากนั้น สามารถจะกระทำการรัฐประหารได้ โดยการประกาศ และคำสั่งของหัวหน้าคณะปฏิวัติเท่านั้นเป็นเครื่องมือในการบริหารประเทศ เอ่อไม่ว่าจะต้องมีรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว คณะรัฐมนตรีสภาในทุกรูปแบบ ไม่ว่าสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือวุฒิสภารวมทั้ง ไม่ต้องมีพระปรมาภิไธยจากพระมหากษัตริย์ในการตรากฎหมายฉบับต่างๆคำสั่งของหัวหน้าคณะปฏิวัติหรือคณะรัฐประหารยังสามารถสั่งประหารชีวิต ผู้ที่ถูกกล่าวหาในข้อหาต่างๆได้เสมือนมาตราสิบเจ็ดในยุคจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ช่วงที่เป็นห่วงเวลาที่ถนอมเนี่ยเป็นผู้นำทหารเผด็จการสมบูรณ์ <laughs> เป็นเขาเรียกว่าเผด็จการแบบสมบูรณาญาสิทธิ์ซึ่งมีเพียงพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่เก้าเท่านั้นที่ยังทรงมีพลัง ในการที่จะกดดันทางการเมืองต่อถนอม ทำให้ถนอมเนี่ยต้องยอมออกจากอำนาจสมบูรณาญาสิทธิ์นี้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบห้า อันเนื่องมาจากพระราชพิธี เฉลิมพระนามาภิไธยของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารที่ต้องประกาศให้มีรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวแต่งตั้งสมาชิกนิติบัญญัติแห่งชาติและแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อต่อสภาเพื่อเอ่อแต่งตั้งสมาชิกสภานิติบัญญัติการที่ต้องมีพระราชพิธีเฉลิมพระนามาภิไธยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ซึ่งต้องมีการประกาศให้มีรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว แต่งตั้งสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติแล้วก็ตั้งคณะรัฐมนตรีเพื่อแถลงนโยบายต่อสภา จึงจึงจะครบตามการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข การยอมถอยออกมาจากอำนาจสมบูรณาญา สมบูรณาญาสิทธิ์ของถนอมใน เวลานั้นเนี่ย ในทางกลับกันก็จะเป็นปัจจัยที่เพิ่มพูนพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่เก้าให้สูงยิ่งขึ้นด้วย ความพยายามที่จะรักษา ความเป็นผู้นำทหารในการปกครองประเทศ และพิทักษ์รักษาอุดมการณ์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย ด้วยข้ออ้างภัยรุกรานจากคอมมิวนิสต์บ้าง เริ่มแต่เนื่องจากว่าช่วงนั้นเนี่ยภัยรุกรานจากคอมมิวนิสต์ก็เริ่มที่จะเสื่อมมนต์ขลังแล้วนะคะ เพราะว่าริชาร์ดนิกสันประธานาธิบดี แห่งสหรัฐอเมริกาเนี่ย เยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สอ พันห้าร้อยสิบห้า ภาพการจับมือของประธานเหมาเจ๋อตุงได้สร้างความตรึงงึงงันไปทั่วโลกให้คนทั่วโลกนะคะ รวมทั้งผู้นำเผด็จการทหารของไทยด้วย ภาพที่ขณะที่ภาพลักษณ์ด้านความซื่อสัตย์ของถนอมก็ขายไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าภาวะเศรษฐกิจตกต่ำค่าครองค่าครองชีพก็เริ่มที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่ค่าแรง ก็ต่ำลงมากๆนะคะ แถมยังมีข่าวฉาวในเรื่องของการคอร์รัปชันไม่หยุดหย่อน ผนวกกับความไม่พอใจในกองทัพที่เห็นถึงความพยายามสืบทอดอำนาจของสอง ตระกูล ทหารนักการเมืองก็คือ ระหว่างตระกูลกิติขจรและ ตระกูลจารุเสถียร เพื่อจะส่งต่อไปยังรุ่นลูกนะคะที่จะเข้ามารับตำแหน่งทางการเมืองการทหารก็คือพลเอกณรงค์กิติขจร ยกระดับให้มีอำนาจมากล้นในรัฐทหารช่วงนั้นนะคะกระทั่ง ทั้งหมดนี้เนี่ยทำให้ระบอบถนอมถูกสั่นคลอนอย่างยิ่ง ทำให้ ผู้จัดนึกถึงเหตุการณ์ใน ปัจจุบันขณะนี้นะคะที่ฮุนเซนนะพระท่านฮุนเซนก็พยายามถ่ายโอนอำนาจอัน เบ็ดเสร็จของตัวเองนะคะหนึ่งเดียวในประเทศกัมพูชาเนี่ยถ่ายโอนอำนาจส่งต่อให้ลูกชาย นะคะก็ ไม่ไม่แตกต่างอะไรกับยุคเผด็จการของทหารของถนอมในเวลานั้นแต่ถ้าว่าปัจจัยสำคัญสุดก็คือปัจจัยของพระบารมีของรัชกาลที่เก้านะคะ ที่สั่งสมเพิ่มพูนขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆในทศวรรษที่ผ่านมา จากการที่พระองค์ท่านเสด็จพระดำเนินเยี่ยมประชาชนทุกภูมิภาค โครงการในพระราชดำริจำนวนมาก การมีพระราชดำรัสตามพระราชอัธยาศัยตลอดจนการผุดขึ้นมาของแนวคิดราชประชาสมาสัยที่มาพร้อมกับเครือข่ายในหลวงซึ่งขยายตัวออกไปอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในพื้นที่มหาวิทยาลัยต่างๆซึ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้นมากขึ้นโดยเฉพาะในกรุงทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัด เอ่อ เริ่มขยายตัวมากขึ้นตั้งแต่สมัยสฤษดิ์ ต่อเนื่องจนกระทั่งมาถึงสมัยถนอม เอ่อ เมื่อประกอบกับปัจจัยที่นักศึกษาเนี่ยค่อยๆสั่งสมพลังความกล้าหาญ ขึ้นเรื่อยๆในเชิงปริมาณและคุณภาพ ซึ่งก็เชื่อมต่อกับในหลวงรัชกาลที่เก้าผ่านการที่พระองค์ท่านเสด็จพระดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตร ทรงดนตรีและก็มีพระดำรัสเกี่ยวกับกิจกรรมของนักศึกษาที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลถนอม ไปพร้อมๆกันเหตุปัจจัยเหล่านี้เนี่ยมันก็เลยส่งผลให้เกิดการรุกฮือขึ้นเป็นครั้งประวัติศาสตร์ของนิสิตนักศึกษา และก็ประชาชนเรือนแสน นะในเวลานั้นเนี่ยเพื่อจะมาร่วมกันเดินขบวนเรียกร้องรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก หรือที่เราเรียกกันหลากหลายชื่อว่าวันมหาวิปโยค วันมหาปิติ ปฏิวัติตุลาคม นักศึกษาอภิวัตรหรือ สิบสี่ ตุลาวันมหาวิปโยคที่เรา คุ้นชินกัน เรื่องราว ของ สิบสี่ ตุลาวันมหาวิปโยคล้มระบอบเผด็จการทหารถนอมยังไม่จบนะคะแต่เวลาของรายการเลียบพระนครหมดลงแล้วติดตามเรื่องราวของรายการเลียบพระนครได้ใหม่นะคะต่อไปนะคะวันนี้ดิฉันธนพันธ์บุญยรัตน์กลินต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ